สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะว่างเว้นจากเครื่องเสียงสักหนึ่งคลิปนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคำถามที่ยังรอคำตอบอยู่นะครับ ก็ จะพยายาม ทำคลิปแล้วก็พยายามตอบไปในคลิปนั่นแหละ พร้อมๆกันเลย แต่บางคลิปก็อาจจะมีแทรกบ้างนะครับ อย่างคลิปนี้ก็ จะมาแทรก เกี่ยวกับ คนที่ใช้รถยนต์ทุกท่านนะครับ ที่ เอาระบุรุ่นเลยก็ได้ก็จะเป็น New Shape นะครับ หรืออาจรุ่นอื่นอาจจะมีอาการแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ ลองมาฟังดูแล้วก็ ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้หรือว่าเห็นผลอย่างที่ผมใช้ที่เป็นไหม อาจจะพูดแบบสับๆหน่อย คือ ปกติรถเรามันจะอย่างเปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ รูปเครื่องนี้มันจะมีรูปเครื่องใช่ไหมครับ อย่างถ้าไฟรูปเครื่อง อย่างถ้าเราสตาร์ทติด สตาร์ทรถเสร็จปุ๊บไฟรูปเครื่องมันจะหายไปนะครับ ก็คือนั่นคืออาการปกติ แต่ถ้า เราขับอยู่แล้วไฟรูปเครื่องมันขึ้น อาจจะ ด้วยเหตุผลที่ว่า เราเหยียบแรงหรือว่า เออแรงบิดมันสูงเหมือนกับว่าบูทมันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ บูทมันขึ้นสูงเกินเงี้ย มันก็จะมีอยู่ประมาณสองอาการนะครับ ก็คือ รถผมนี่คืออุด อี จี อาร์ นะครับ อุดเอง แล้วก็อุดสายแวคคัมอะไรให้เรียบร้อยเลย คือไม่ได้ใช้สายหลอกแล้วก็ ไม่ได้รีแมปนะครับ คือคือยังเดิมๆอยู่ ส่วนวันนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับ รูปเครื่องนะครับ วิธีอย่างถ้ามันขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับ อย่าง รูปเครื่องขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ สีส้มเนี่ย เพื่อนๆก็ ยังไม่ต้องตกใจอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีส้มมันแค่เตือนนะครับ มันไม่ใช่สีแดงนะครับ แต่ก็ ไม่อยากให้เกิดนะครับ สีแดง สีแดงส่วนมากจะเกี่ยวกับ พวกน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือเครื่องคงจะโคม่าแล้ว คงจะหนักแล้วนะครับ ถึงจะขึ้น ส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นพวกประเภท safe mode นะครับ คือมันจะเซ็นเซอร์ รถรุ่นใหม่เซ็นเซอร์มันจะเยอะนะครับ เอะอะหน่อยแม่งก็ขึ้นแล้ว อย่างรถผมนี่ก็ถ้าเหยียบหนักๆหน่อยก็ บูทขึ้นสูงเกินก็เข้า safe mode ของเทอร์โบ เคยเป็นเมื่อตอน หลายปีแล้วครับ คือขับรถกลับต่างจังหวัดแล้วขากลับมารถมันเบานะครับ แล้วก็ ทางมันโล่งออกไฟแดงก็เหยียบแรงไปหน่อย ก็ปรากฏว่า เทอร์โบเข้าเซฟแบบ safe mode ก็จะขึ้นรูปเครื่องแบบนี้นะครับ อัตราเร่งก็จะไม่มีนะครับ ก็จะขับได้แต่ว่าไม่มีแรงอัดแล้ว boost ก็ไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าเทอร์โบไม่ทำงานนะครับ รถก็แค่ประคองแล้วก็หาที่จอดแล้วก็เช็คประมาณนั้นแหละ วิธีแก้ก็คือเกี่ยวกับเทอร์โบนะครับ คือถ้าขับรถแล้ว รถมันหมดกำลังมันหมดนะครับ แล้วไฟโชว์ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็วิธีแก้ก็คือเปิดฝากระโปรงแล้วก็ถอดขั้วแบตขั้วลบออก สักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ดู ก็ถ้ายังไม่หายก็ทำเหมือนเดิมแหละครับ แต่ว่าให้นานกว่านิดนึง แต่ส่วนมากก็หายกัน ก็กลับมาขับปกติ ก็ไม่ได้ต้องตกใจอะไร แต่ว่าไออาการไฟโชว์อีกอันนึงที่ผมเจอเมื่อล่าสุดเนี่ย คือผมก็เหยียบเร่งเหมือนเดิมแหละ แรงเหมือนเดิมลากแรงเหมือนเดิมแหละ มันเคยเกิดมาครั้งก่อนตอนที่ผมไปเที่ยวที่ชลบุรีนะครับ คือตอนไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าไปจอดรถเสร็จปุ๊บ ตอนเช้าจะขับรถกลับมา ไฟรูปเครื่องขึ้น ก็ไม่ได้ตกใจอะไรหรอก แต่ว่าก็สงสัยว่ามันเป็นอะไร ก็เลยไปลองรีเซ็ตดูมันก็ไม่หาย เช็คดูน้ำมันเครื่องอะไรอะไรก็ครบหมดน้ำอะไรก็ไม่ขาดความร้อนก็ไม่ขึ้น ก็เลยขับมาเลย ขับกลับมากรุงเทพ พอมาถึงกรุงเทพก็ไปเข้าอู่นะครับ อู่ที่รู้จักแหละแถวบ้าน ก็ให้เขาเอาตัวเช็คมาเช็คดู เขาก็ลบโค้ดนั้นออก ไฟรูปเครื่องก็หายนะครับ จากนั้น ก็เลยถามเขาว่า ตอนที่ลบนั่นแหละ เขาก็ก็เลยถามพี่เขาว่ามันเป็นโค้ดของอะไร เขาบอกว่าเกี่ยวกับพวกไอเสีย เหมือนไอเสียระบายแบบระบายไม่หมดหรือยังไงไม่รู้ ก็ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ อี จี อาร์ หรือเปล่านะ เพราะว่าอาจจะเหมือนกับว่าเซ็นเซอร์มันแจ้งเตือนอะไรประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร มันแค่เซ็นเซอร์มันแจ้งแล้วมันก็เลยเข้าไปใน safe mode อะไร รถก็ยังขับปกติครับ มีแรงอัดปกติ ขับได้เหยียบได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าไฟรูปโชมแบบตัวรูปไฟเครื่องเงี้ยมันขึ้น ขึ้นแบบนี้แหละครับ คนเราถ้ามันขึ้นมามันก็ไม่สบายใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็อยากให้มันหาย แต่ล่าสุดนี่ก็คือ ผมก็เหยียบแรงๆนี่แหละ พอดีว่ามันมีแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นในเส้นเลือด <laughs> มันก็เลยทำให้เลือดมันฉุบฉีด ทำให้การขับรถมันจากที่เคยเหยียบเท่านี้มันก็ขึ้นเท่านี้มันก็เพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ย คือมันก็มีทุกคนแหละถ้าในชีวิตเนาะมันก็จะมีบ้างแหละ แล้วมันก็ขึ้นขึ้นมาแต่รถก็ยังไฟรูปเครื่องขึ้นมา แต่ว่ามันก็ยังขับได้นะครับ ก็ขับปกติ ก็เลยคิดว่าเออมันคงจะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ กะว่าเออเดี๋ยวไปให้เขาลบโค้ดก็เสร็จ แต่ว่าผมก็ยังไม่ไปไง ผมเลยเอากลับมาก่อน ขับกลับมาบ้าน แล้วก็ลอง reset ดู reset แบบว่าทิ้งเอาขั้วแบตขั้วลบน่ะออก แล้วก็ทิ้งไว้ให้นานขึ้น คือจากปกติเราทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีใช่ไหมครับ ทีนี้เราทิ้งไว้สักห้าหกสิบนาทีแบบเนี้ย คือผม ผมก็ไม่ได้จับเวลาหรอก แต่ว่าผมรู้ว่ามันนาน ผมทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนี่แหละ เพราะผมเปิดเอาขั้วมันออกแล้วผมก็เดินไปร้านค้า ก็ประมาณสิบนาทีได้มั้ง จากนั้นผมก็มาเดินเอาเข้าเหมือนเดิม และปิดฝากระโปรง แล้วก็มาเปิดสวิตช์ดู ปรากฏว่าหายครับ เออ มันก็ยังว่ามันคงจะ reset นานไปหน่อย ก็ถ้าใครเจอนะครับ เจอแบบอาการแบบนี้ก็ลองไปทำดู เพราะว่าผมก็ทำแล้วมันก็หาย อาจจะเป็นทุกรุ่นก็ได้นะ ผมว่าถ้ามันขึ้นมาไฟรูปเครื่องโชว์ แล้วก็แรงอัดยังมี ก็ลองทำเหมือนผม คือถอดขั้วแบตแล้วทิ้งไว้นานๆขึ้น จากปกติ หนึ่งถึงสอง นาที คือ reset ไอเทอร์โบให้กลับมากลับมาทำงาน แต่ก็ไม่แนะนำพวกที่ remap มานะครับ คือคนที่ remap มาก็ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะถอดขั้วแบตออกนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการ remap นะครับ อันนี้คือที่ผมพูดนี่คือแนะนำสำหรับรถที่ standard เดิมๆ อุ จี อาร์ อุ จี จี อาร์ หรือว่าเปลี่ยน cat อะไรประมาณแค่นี้ครับ ไม่มีอะไร ไม่ได้ใส่สายหลอกคือเดิมๆ แบบว่ารถ standard นั่นแหละ ถ้าเกิดอาการแบบนี้ก็ลองเอาไปใช้ดู ลองไปทำดูนะครับ เผื่อว่ามันจะหาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และก็ถ้าท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าช่องนี้ก็มีคลิปที่มั่วซั่ว <laughs> คือมาทุกคลิปแหละ ไม่ได้มีแนวทางอะไรเลย ส่วนคลิปหน้านะครับ ก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับทำคลิปตอบคอมเมนต์แหละ วิธีการเดินสายเครื่องเสียงนะครับ สายลำโพงเห็นถามกันเข้ามา แล้วก็คลิปอีกต่อไปก็ว่าจะมาสอนติดตั้ง sub box ในรถนะครับ โดยที่ไม่ต้องรื้อรื้อพวกนี้เลยนะครับ คือไม่ต้องรื้อคอนโซลพวกด้านหน้าข้างหน้านี้แค่ เดินสายไฟเข้ามาอย่างเดียว เดี๋ยวก็คอยติดตามกันดู สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ